อ้าว นี่พ่อไก่มาแล้ว ถึงเวลา
โอ้ยมันไม่กลัวหรอก
หนุนวิ่งหนีกระจุง
ไปไปไปมาแกล้งไก่อยู่ไปให้กำลังใจคุณยายหน่อย
อ้าวก็แม่บอกว่าเป็นตัวปืนไก่ไงหนูก็พูดอีก ทุกคนรอบเย็นแล้วก็จะไปให้กำลังใจคุณยายอีกค่ะไป คุณยายจะได้มีแรงทำงาน ส่วนหนูเมื่อกี้หนูเปิดแอร์อยู่ในห้อง <laughs> ไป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 ให้กำลังใจคุณยายกันอย่ามาเสียเวลาเลย ที่ตรงนี้ป๊าป๊าซื้อหรือว่า คุณยายให้ Miss you too must very much right now I รู้ว่าเธอจะได้ได้จะ
เอารีบไป
ไป
จะมาเต้นอยู่
จ้า
ก็โดนเตะหรอก
โอ้ยแม่จะเตะหนูอะ เมื่อกี้เราเห็นคุณตาขนปุ๋ยขี้ไก่ไปอีกใช่ไหมแม่
นู่นไงพ่อเอตักอยู่ตรงนู้นไง ตรงกอไผ่นู่น ตรงกอไผ่กอไผ่
นู่นหนูดูแม่คุณยายอยู่นู่น
ก็ไปด้านนี้สิ
เชิญ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตอนนี้ปุ๋ยขี้ไก่ของเราไปไหนแล้วปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เหมือนไก่มากนะ อินทรีย์แต่ว่า โอเค ดู คนก็จะกินหัวยายยังไม่กลับบ้านเลย แล้วมันวินใส่หนูเนี่ย อ้าวคุณตาจะไม่เอาปุ๋ยไก่แล้วเหรอคะ
ฮะ
คุณตาจะไปเอาปุ๋ยขี้ไก่แล้วเหรอคะ
อ้าวแล้วอีกถุงเดียวก็จะหมดแล้ว เก่งจังเลย
หนูกลัวหมากัดอ่ะ
นู่นเดินไปตรงนู้น ทางเดินมี
เดินเข้ามาดมขี้ไก่
ไม่กล้าเข้าไปแล้วอะ
เดินไป แม่บอกแล้วอย่าเป็นเด็กอ่อนแอ
นี่แม่ แม่แม่บอกว่ามาให้กำลังใจแม่
เออขอบคุณมากค่ะ
โอ้แต่ยังไม่กินก็มาถึงนี่
หนูล้างหน้าเลย
นู่นไงก็เดินไปนู่นสิ
อ้าวก็กินตรงถุงตรงนั้นเลย
ก็เดินผ่านไป นับหนึ่ง
โอเคเมื่อกี้หนูกั้นหายใจไว้ มันเหม็น
ธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละ
หนูตั้งมันให้ นี่ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยแม่
ต้องใส่มือดำหมดเลย
โดนพ่อเอเลยลงแล้วแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาก่อนขอดูแม่คุณยายก่อนแล้วหนูก็จะหาไก่ไป เอาไปตี ไม่เคยเล่นไก่ไง เพราะตอนที่หนูไม่รู้ว่ามันเป็นลูกตรงนี้ แล้วเธอเอาถุงมาทำไมเนี่ย อืมตรงนี้ก็ยังได้กินเลยนะ ได้กินแบบ คาวๆอ่ะ เออว่านว่าน เห็นแล้วขนลุกไปยัง แม่แม่ระวังโดนผีเสื้อด้วยนะมีผีเสื้อนะ บรรยากาศดีจังตรงนู้นอ่ะ ถ้าถ้าตรงนู้นมีฟ้าตรงนี้นะโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยผมบอกให้ ถ้าตอนนี้เป็นช่วงสี่โมง ตอนที่ข่าวมาก็จะ สี่ สี่โมงสามสิบ ขอเสียงคนที่ชอบปุ๋ยอินทรีย์หน่อยแล้ว
เธอไง
เดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวไม่ชอบมันเหม็น ปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยไก่เหรอ ขอกราบอภัยค่ะ อ่ะแม่คุณยายจะขึ้นไปเติม งานอย่างนี้ถ้าไม่เหม็นก็สนุกหนูอยากลงไปด้วยอ่ะแล้วก็ไม่เลอะเทอะก็สนุกสนุกมาก แล้วหนูก็จะได้เท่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 ทีละถังเลย เนี่ยหวานเทไปเลยเททั้งถังเลยแม่เป็นไงดีไหม
เก่งแต่ตอนพูด
แต่ว่าทำไม่ได้ตอนทำ ถ้าไม่เหม็นนะคะ ยกยกมาเทราดเลย ถ้าหนูบินได้ด้วย แล้วก็ไปกลางนาก็เทไปแล้วก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วก็กลับมาสู่พื้นดิน ลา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  หนูคิดออกอยู่เวลาจะวาดอะแต่ว่าเวลาวาดหนูวาดไม่ได้ ทำไมวาดไม่ได้ก็สงสัยอยู่ อ๋อ แม่แม่แล้วถังสีเขียวคือเอ้ยแล้วถุงสีเขียวคือถุงอะไรอะ
ปุ๋ยขี้ไก่เหมือนกันหนุนคุณตาเอามาแล้วหนุน
ฮะ โห วิ่งหนีแล้ว คุณตาออกมาเยอะจัง
คุณตารวดเร็วมากเลย
คุณตาบอกว่า คุณตาบอกว่า ถ้าอีกถุงหนึ่งถ้าทั้งหมดเนี้ยเสร็จก็จะโอเคกลับบ้าน กลับบ้าน แล้วหนูแล้วหนูก็อยากกลับบ้าน
มายังไม่ถึงห้านาทีเลยนะ งานยังไม่ทำเลยนะ
จะจะให้หนูทำงานอะไรล่ะ
ปานปุ๋ยไง
ไม่เอาหนูจะไปเล่นน้ำ
โน
ห่วยแม่
บอ
ห่วยแม่
ห่วยหยัง
ห่วยแม่ว่าให้ข่อยไปเล่นน้ำ <laughs> อย่าเข้ามาเด้อข่อยทิมเด้อ <laughs> อย่าเข้ามาเด้อข่อยทิมเด้อ
ถิ่มอีหยังถิ่มมันแปลว่าทิ้ง
ทิม
ก็ว่าทิ่มจันดอก
ทิมเด้อ
นั่นคุณยายลงอีกแล้ว
แล้วตอนที่หนูพูดเนี่ยข่อยทิมเด้อ
เป็นลูกล้าวเบาล้าวเห็นมันชัดนี่มาข่อยถิ่มเลยอหยัง
ทิม แม่วันนี้หนูเหม็น
โอ้ยเกินไปแล้วจอยเกินไปแล้ว
ค่อยทิมเด้อ
เกินไปแล้วจอยเอ้ย
ค่อย
เตะตกคันนาเลย
ค่อยทิมเด้อ ค่อยทิมเด้อใครไปแม่ ค่อยทิม
ตัวเองก็เดินไปเองสิ
ไม่แม่ ให้แม่เตะข่อยข่อยสิเทม
จะเตะให้ดู เตะตกคันนา
ข่อยทิม ข่อยทิมเด้อ ทิมหรือว่าอะไรอะ
แปลว่าทิ้ง
แล้วทิมอะ
อีสานเขาไม่พูดคำว่าทิ่มหรอก
ทิมข่อยทิมเด้อ ข่อยทิมเด้อ แม่อย่าเข้ามาเด้อข่อยทิมเด้อแม่ อย่าเข้ามาเด้อแม่ ข่อยไป แม่ตอนนั้นแม่บอกว่าหนูเป็นราศีสะเกษอะไรนะ ราศีสะเกษแปลว่าอะไรคะ
สำเนียงเธอมันลาวศรีสะเกษ
ห่วยแม่ นี่ข่อยนี่แม่ตั้ง
เป็นลาวเว้าลาวให้มันชัด
คอกเนาะ ข่อยทิมเด้อแม่ถ้าอีแม่กล่าวหาข่อย <laughs> อย่าโยนมาอีกเด้อข่อยทิมเด้ออย่าเตะข่อยเด้อข่อยทิมเด้อ แม่ ลบข่อย วันนี้เราจะทำคลิปภาษาลาวดีไหมแม่
ดี
โอเคก็ได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้อยู่ช่อง Sandee Channel พูดไม่ได้หนูพูดไม่ได้ พ่อแม่พี่น้อง
อืม
มารำเต้นท่อแบบจัดเต็ม แม่แม่แม่แล้วคำกรเขาว่ายังไงบ้าง
ก้อนอะไร
คำกรที่ เอ่อการะเกดว่า
โอ้ย จะไปรู้เหรอ ไม่ได้ดู
เธอมีทูทอนแต่ก่อนไร <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าจะมีเรื่องการะเกด สองแล้วด้วย หนูจะดู ถ้าอีแม่ไปคอยดูคอยถิ่มเด้ออีแม่ โอ้ย
โอ้ย เว้าลาวก็บ่ม่วน
ห่วยแม่ คอยบอกเป็นเด้ออีแม่อย่าว่าคอยอีกเด้อคอยถิ่มเด้อ <laughs> ทิมทิมทิม ทิ้ง แล้วก็ถ้าทิมทิมก็เป็นทิม แล้วทิมก็เป็นทิ้งอะไรเนี่ย สำเนียงอะไรของหนูเนี่ย <laughs> ไข่ทิมได้แม่ แต่แม่เสร็จให้ก้อนนี่แม่เสร็จให้ก้อนให้แม่มาเสร็จให้ไข่ทิมได้
เสร็จว่ามันเสร็จ
เสร็จ อีแม่เสร็จให้ข่อยนะแม่ เสร็จบ่งั้นข่อยทิมเด้อ
เฮ้ย เว้าลาวก็บ่เป็น
ข่อยมาหาเรื่องแม่ละหลบข่อย ไปละข่อย ข่อยทิมเด้อ <laughs> เราต้องบอกคำว่าทิม ทิม ข่อยถิ่มนกได้แม่ <laughs> ถิ่ม แล้วคำว่าทิมแปลว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าไง
โอ้ยอีสานเขาไม่พูดคำว่าทิ่มหรอก
แล้วอีสานเขาพูดว่าไง
เนาะลองคิดสิเคยได้ยินว่าไง
What What อีแม่
โอ้ยเว้าก็บ่ถูก
โหเสียดายโควิดมา ถ้าโควิดหายนะ หนูจะไป เออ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 ไปเนี่ย หนูจะหนูจะถ่ายคลิปออกไปนอกประเท
แม่จะหนีเที่ยวคนเดียว
ศ เขาเปิดให้แล้วนะ หนูก็จะถ่ายคลิปไป เออเออนะ อะไรนะแม่ อะไรนะ อะไรนะ ที่หนูชอบไปครับ ที่หนูชอบไปกับป๊าป๊าโรบินสัน ใครที่ชอบไปโรบินสัน ขอเสียงหน่อยค่ะ หนูชอบไป แล้วก็ เออ ถ้าใครไม่อยากไปก็ เชิญไปต่างประเทศได้ค่ะแต่ครูก็เปิดแล้ว กลับไปเลยค่ะ อีแม่ อย่าถ่ายคอยเด้อคอยหิวเด้ออีแม่
โอ้ยเว้าอย่างอื่นแหน่เว้าแต่อย่างเดียว
อ๋อที่จริงหนูเป็นเด็กเนิร์ดดีกว่าเดินเฉยๆ มีเด็กเนิร์ดกับสาย dark คุณจะเลือกอะไร สาย dark เด็กเนิร์ด เด็กเนิร์ด คือน่ารัก สาย dark คือ dark แบบว่า แต่งหน้าเข้ม โหด แต่ว่าถ้าผู้หญิงไม่ค่อยโหดพอพอหลอกผู้ชายทีไรวิ่งหนีทุกที พูดอย่างเงี้ย โอเค อย่าอย่า
เขาเหยียบไม้คานทำไมล่ะ หยิบขึ้นมา
ไม่คานเหรอ
ใช่อะสิ
ไม่คะแปลว่าอะไร
เอ้า หยิบขึ้นมา
เรียบร้อย
ของของคุณตานั่นน่ะ
แล้วจะให้หนูหยิบยังไงนะ
นู่นหยิบขึ้นมาสิ เอามือจับ
หยิบจับตรงไหน
เอ้า เออ
แล้วก็เอาไปไว้ไหน
เอาไปไว้ให้คุณตา
โอเค เดี๋ยวคุณตาก็ลืมของเดี๋ยวคุณตาก็บ่นอีก
อืม
ไปเล่นของเล่นแม่ หนูน่าจะรีดผ้าอีกนะเพราะเพราะตอนเด็กหนู เพราะตอนเด็กหนูก็แบบ หนูรีดผ้าให้จุนตา เพราะว่าจุนทำไมหนู โอ้หิน โขดหินแทนที่จะเป็นโขดหินก็ โอ้โห โขด โอ้ เออมีต้นมะละกอด้วยเหรอ เออ โอเคนะคะตอนนี้ แดดก็หายไปหมดแล้วค่ะเมฆบังไปหมด หนูหนูก็เลยกางร่มเวลาฝนตกหนูจะได้ไม่ต้องเปียกฝนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะหนูขอเอานี้ไปให้คืนคุณตาก่อนนะคะไปละ เดี๋ยวถ่ายหว่านปุ๋ยใหม่นะคะไว้เจอกันใหม่ กับการหว่านปุ๋ย ทุกคนทุกคนก็ให้กำลังใจคุณยายกับคุณตาด้วยนะคะ โอเค หายแม่
เอาไม้คานไปคืน
เก่งมากเก่งมาก
เมื่อกี้หนูหายใจเกือบตาย ลองเล่นปุ๋ยก็ยังเหม็นเลยไปดีกว่า
คักนะ
แล้วสูดมันเสียบจมูกอ่ะ
คักนะ
ก็ปุ๋ยอินทรีย์ไงแม่ ก็มีประโยชน์ต่อข้าวแต่ร้ายกับคนกับจมูก
คักนะ
ไปเร็วๆแม่ มาเร็วอีแม่ ไปหาคุณยาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับซอง Sandee Channel อีแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับซอง Sandee Channel อันนี้ดัดแปลงเป็นเราศรีสะเกษนะคะ อันนี้ผมช่อง Sandee Channel วันนี้ข่อยสิมาให้กำลังใจคุณตาคุณยาย ไปพบพร้อมกับทุกคนเด้อค่ะ ไปให้กำลังใจ กันเลย อันนี้เราศรีสะเกษ หนูไม่พูดเรา พูดเราไม่เป็น แม่โอ๋อะว่าหนูเป็นเราศรีสะเกษอะ อย่าเตะหนูนะ คอยทิมเด้อแม่ อย่าเตะคอยเด้อ มา พวกเราไปดูยาย กันพร้อมพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> นี่นะคะ แต่คราวนี้ก็พูดไทยนะคะ ไปหาแม่คุณยายด้วยพลังวัดไว้